เมืองเปลี่ยนเป็นเกราะเร็วเกินมันจะไม่พุ่งต่อลองตีแบบไม่เปลี่ยน สภาพทอแบบนี้กูว่าเป็นได้แค่ตัวถ่วงอเวนเจอร์เผลอเผลออเวนเจอร์เขายังไม่รับทอร่างบวมน้ำ
ไม่ใช่ครับ มึงอย่าเพิ่งพูดก่อนนี้น้อง ของกูหมดเลยกาย ไอ้กาย
ทำคนอินเดีย
ไม่ใช่ทำคนอินเดียครับเอาทุกคน
คนน่ารักอย่าเศร้านะคะวันนี้
ได้ค่ะน้องหมิว
จงกรดาวซินโดรม
ไม่ใช่จงกรดาวซินโดรม
พี่คะแฟนหนูโดเนทให้พี่จนมันจะจนตายแล้วด่ามันแทนหนูที
ขา อีเวนมึงจะโดนเน็ตมึงจนจะจนแล้วแฟนมึงมาบอกเนี่ย ในกล่องไกลหงิด
ไม่ทราบว่าพระปิตุราชบิดาของท่านผู้ทรงมีปัญญาอันมิอาจอย่างถึงได้รับการตรัสรู้หรือยังคะ
ไม่ยังค่ะ สวัสดีชันโรนโดข่าว 302
ยายนุชมีบุญคุณอันใหญ่หลวง ยายนุชเฝ้าห่วงห่วงเอแต่หลังไม่ยังนอนเปล
ไม่มีกายมันแอบน้องกาย
ยายนุชเฝ้าโอละเหถีบลูกเอตกเปลคางแยกไปจนไกลตานุชร้องโหเปโอแบกขาเอจนบ้าแดกยากันยุง
ฮ่า ฮ่าฮ่า คนมันคู่ควรกับคอนมันก็คู่ควรอยู่วันยังค่ำ
จะใช้
คนมันคู่ควร มึงอะปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยคนมันคู่ควร
ปัญญาอ่อน ลุงเอครับรู้ไหมทำไมซุปเปอร์แมนถึงไปแพ่นคนอีสานติ๊กตอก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 เพราะซับบ่อแม่น
ครับ ทำไมวะ ทำไมซุปเปอร์แมน ซับเปอร์แมนนี่ครับ
จงกรต้องถือร่มด้วยนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจงกัวเหริน
ได้ครับ ไม่ใช่จงกัวหลินนะครับเดี๋ยวลุงเอไปหานี่ก่อน
ชุดสูทแบบนี้เน็กไทแบบนี้แว่นแบบนี้สุหมาในเน่าเตรียมฝัง
ไม่ใช่หมาในเน่านะครับมาเราจะมาขับค้อนกันละ
ลุงเอขาถ้าอยากคอสจงกรให้เหมือนกว่านี้ต้องไปอยู่ในคุกนะคะลุงลองไปเข้าดูไหมคะ
ขา ไม่เอาค่ะ มึงอะลองให้เข้าก่อนไหมมากนะ
คโปมียุงไหมครับ
ไม่รู้แม่งมึงหรอกนะครับสิงคโปร์มียุงไหมด้วยนะครับ 1-2,000 บาทนะครับ
เบียวดัมเบิลดอหวงผัว
ไม่ได้ทำให้นอห่วงผัวนะครับ
หลักอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรคจุดมุ่งหมายสูงสุดคือการหลุดพ้นจากความ ลุงจำผมได้ไหมที่ลุงเคยช่วยตอนผมไม่มีข้าวกินที่ลุงกับผมผลัดกันกินหมูยอ56เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงขายประกัน
นี่ไงเห็นไหมลุง และข้าคือ ทอ
ลุงเอครับพี่เอฟเป็นคนยังไงครับ
บุตร แห่งโอดินตุดูดข้าคือทอบุตรแห่งโอดินว้าว
นี่มันจงกึ่มสภาระไรสมอง
มึงว่ากูจะได้บอลโลกไหมวะ
สอบบรรจุกรมสรรพากรอะครับผมจะไปตรวจลุงคนแรก
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวลุงเอจัดการในนี้ก่อน
สวัสดีครับลุงเองวันนี้คอสเป็นปาร์คจงกรในลุกิซึมหรอครับ
สวัสดีครับ ใช่ครับเฮ้ยเหมือนเหรอ
กูมั่ว กับมึงเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวัดปิดก็สะกิดมา
ว้าวว้าว ไม่ใช่วัดปิดก็สะกิดมาเฮียเกี่ยวเฮียอะไรน้องวัดปิดลุงเอเคลียร์ของก่อนน้องลุงเอเคลียร์ของก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับฝึก step การบินก่อน
ระหว่างไปหาตรีศูนย์กับไปตีวิเทอร์ผมว่าตีหัวลุงน่าจะสนุกกว่า
ไม่ได้ครับตีหัวลุงเอไม่ได้ครับ
โดเนทครั้งแรกครับเราไม่ต้องการเพราะระยะทางแต่เพราะใจเธอไม่มีฉัน
คือเหี้ยอะไรเนี่ยโดนเหี้ยอะไรแม่งคำคมคนละทิศคนละทางเลยน้อง
จริงหรอเอ
จริงจริงจริง
หรอหรอวะ
จริงครับใช่
อ๋อบอกพ่อมุงด้วยนะแล้วก็แม่มุงด้วยนะ
แนมบอกพ่อไม่ได้นะครับอย่าเพิ่งบอกพ่อนะครับเดี๋ยวเลยจะฝึกการตีก่อน
คอสเป็นลูกชิ้นมีหูครูไพบูลย์ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับนะครับเดี๋ยวลุงเอจะฝึกการตีก่อนนะน้องเดี๋ยวรอดูตาหลุดมือครับ
รักนะคะตัวตุ่นสายลับที่เหมือนแหนมสายลับมากกว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทนายเอหลอกแดกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซ้ายเปรี้ยวขวาเค็ม
เฮ้ยขอบคุณมากครับพี่พิน เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเราควรเจาะเกาะดีกว่านะน้องเดี๋ยวมึงรอดูน้องเดี๋ยวรอดูของพี่
แต่งตัวเหมือนปลอกขวยเลยครับ
ให้พ่อมึงแต่งเถิดไอ้เหี้ยแต่ก็คล้ายๆอยู่มั้ง
จงกระเบน
มึงไอ้จงกระเบนเดี๋ยวมึงรอดูนะน้อง ข้าราชาก็คือราชา
อาระครับสิงคโปร์มียุงไหมครับ
สิงคโปร์ไม่รู้มียุงไหมครับน้องแป๊บหนึ่งนะเอาวันนี้ไหม สวยไหมเนี่ยอันนี้ถือว่าตอบโจทย์ไหมน้อง
ฟันเหลืองอันตรายภัยสังคมเอเก้เขมรแค่คิดก็เท่แล้วมือหนึ่งถือค้อนอีกมือถือตรีศูลชัดเลยกรรมกรไล่ควาย
มึงไงถ้านอนไฟเหลือง น้องมึงไงกรรมกรไล่ควายเฮียกูไม่ได้ เอาค้อนมาไล่ควาย
ลุงเอครับผมมีเรื่องจะสารภาพตรงๆครับอย่าว่ากันเลยนะครับ
ได้ครับ ครับได้ครับ
ลุงเอแต่งตัวหล่อมากครับ
เฮ้ยขอบคุณครับสวยไหมน้องคมไหมอย่างนี้คมไหม
นอ บะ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 เบเทอร์คอลซอ
คมไหมคมไหม คมไหม
แบบนี้ลุงเอจะไปเป็นประธานบริษัทในหนังสั้นหรอครับ
ไม่ใช่ครับไม่ได้ไปทำ
วันนี้คอสเป็นอะไรครับ
สวย ลุงเอเป็นจงกรครับสวยไหมคมไหมน้องคมไหม
เกาฮีฮีควยเอควยเกาควยเกาฮีควยเอควยเกาเกาฮี เอครับที่รถไฟฟ้าเบียดมากครับข้างหน้าผมเป็นผู้หญิงสวยผมควรทำไงครับจับเย็ดสอยโอ้โอ้ใหม่
ครับ
ใครมีชุดชั้นในหรือกางเกงในของสาวๆผมขอ้แบบกลิ่นครับต้องการจริงๆ
โอ อ๋อมันเลือกได้อันเดียวมันเลือกได้อันเดียว ว้าวว้าวมาเอฟ เดี๋ยวลุงเอจะฝึกยังไงดีวะน้องลุงเอจะฝึกยังไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เสื้อแบบนี้ กางเกงแบบนี้ แว่นแบบนี้ใช่เลย
คม
โกแก่รับยอด
ไอ้เหี้ยอย่างตึง
นี้พระทิเบตเขาตัดสูตรใส่กันเองแล้วหรอครับผมเพิ่งรู้
ไม่ใช่ครับไม่ได้พระทิเบตครับ
ลุงครับผมยังมุฟจากคนหนึ่งไม่ได้มา2
ครับ
เดือนแล้วครับทำไงดีครับขอจริงจัง
ชูวูไปก่อนน้องนะสาระเลยนี่ก็เรื่องจริงนะครับชูวูไปก่อน
จงก้นจงเจริญคิดทองให้ได้ทองอื้อ
ไม่มัน ชิบหายแล้วกูแม่งกูยังฝึกสเต็ปไม่ได้เลยอ่ะ
ลองคอสเป็นชินเอมอนในอีกคิวซังดูน่าจะเหมือน
คินเนมอนแม่งไอ้ลุงเอจะถือโทเทมไว้ก่อนได้ไหมวะน้อง
จง
มันจะถือโทเทมแล้วบินตีได้ไหมกูยังประสบการณ์การตีกูยังไม่เข้มข้นว่ะ
วันนี้วันเกิด
แม่งเอฟนี่แม่งหนูทดลองชิบหายเลย
การละครทำทรงน้อยใจเรียกยอดอีกแล้ว
ไม่ได้ทำทรงน้อยใจครับน้องลุงเอกำลังโดดจากที่สูงได้ เดี๋ยวนะ ไอ unbreaking ด้วยไหมน้อง mending แล้ว unbreak
คงเปรี้ยว
บ้านกายมีเหรอ ไม่เอาไม่เอาไม่ขโมยน้องเราทำเอาเองมึงอะไรเหี้ยอะไรก็บ้านกายไปหมดไอ้เหี้ย
ยิ้มหน่อยครับ
คืออยู่คุณ200ด้วยครับ
ลุงตามิดกดสูตรผิดเกโรคจิตจึงเกิดมาครับสวัสดีครับ
มึงไงไอสัตว์เฮ้ยไฟเอฟเฟกนี่มันมีอุ้ยกายมาว่ะกายมาว่ะอันนี้ทำได้ไหม
ลุงเอครับผมกำลังกินหมูกระทะขอกำลังใจหน่อยครับ
ครับ เป็นกำลังใจให้น้องนะครับขอให้ใส่ได้ครับติดไฟตึงๆ
ลุงครับลุงแต่งชุดได้เท่มากเลยครับแต่เหมือนจงกรไปหน่อย
ครับ เฮ้ยขอบคุณมากครับ เฮ้ย
เสียดัดดัดดัด
ไอ้เหี้ยใครตีกูวะ
แต่งจงกรหน้าจงหนีไปฟันจงเจริญไฟหีไปจงจากแร่จงระวัง
ไอ้กาย ไอ้เหี้ย
ไอเอี้ย
แม่ง
อ่ะ พ่อง ขอโทษครับท่านจงก
ไอ้ เหี้ยอยู่ดีๆตีกระบาลกูแม่งมึงว่างเหรอกาย
รตัวปลอม กงยูหรือกงเต็ก
ไม่ใช่กงยูครับกูจะรั่วแม่งดีนะกูถือโทเทมนะกูจะรั่วเลยแม่ง
เป็นสุก รกินรำ
กูอยู่กูดีๆ
อังกฤษมีทะเลไหมครับ รักนะ
อังกฤษมีทะเลครับน้องนิกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวลุงเอทำขวานให้เสร็จก่อนนะครับไอ้ค้อน
เบียวนูเทลล่า
ไม่ได้เบียร์นูเทลล่าครับแล้วก็เราต้องหาวายแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งกูจะลองตีพี่เอฟพร้อมยัง เขาตีกันยังไงวะเขาตีกันยังไง
Skibidi ตอย Skibidi Toilet Skibidi Toilet
วะ เดี๋ยวลุงเอฝึกการตีก่อนน้อง
แพ้ภูเขา ลุงเอ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง กูฝึกการบินก่อน
ลุงเอคะห่านแน่
ไม่ใช่แน่ครับเดี๋ยวลุงเอฝึกก่อนเดี๋ยวกูตายน้องเอาทำไมกูบินไม่ขึ้น
จงกรคแม
เอฟอยู่ไหน เกือบตาย
IRRA เมืองรู้ไหมว่ามิตรกับนุชแอบไปเย้กันยู่บนหลังคาบ้านกรูมาเก็บด่วนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบ้าน อึ้งสูตรแบบนี้เน็กไทยแบบนี้รักลุงเอ
ดีนะ ดีนะไอ้เหี้ยดีนะรองเท้ามีการตกไอ้สัตว์
พูดกันสนุกลุงครับกับคำว่าให้น้องไก่เข้าเคลียร์
เดี๋ยวแป๊บนึงน้อง
คอสเป็นพระเก่าหรอครับ
เฮ้ยโดนอยู่
แค่สินะโอเดียวนี้ล่ะโดนซัดสภาวะหนึ่งเดียว
เฮ้ยเมื่อกี้กูตีไม่โดนอีกเหรอมันตีไงวะน้อง
สวัสดีพัดดีไมครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ว้าว
ตีโดนแล้วทำไมมันไม่ได้กลับอะน้อง ลุงเอต้องไปหาไวนั้นก่อนน้องลุงเอต้องไปหาไวอะไรนะไวบันอะโอ้อยู่
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอเหี้ย จงกรหรือจง ลุงเอครับพูดว่ามีความหวังหน่อยครับ
ครับ มีความหวังเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ลุงเอครับแต่งเป็นจงกรหรอครับทำไมผมมองเป็นจองกุ๊กยิ่งเมื่อวานใส่หมวกคิดว่ามาริโอ
เดี๋ยวแป๊บนึงน้อง
คอสเหมือนมากครับ เหมือนจะเป็นสุกรหัวลูกชิ้น
เดี๋ยวเบียบเดี๋ยวเบียบเบียบมึงอย่ากดดันกูเบียบ
คลาสเรียนภาษาไทยวันนี้ ท่องตามนะคะ นักเรียน กไก่ ขอ ไข่ ขอ ขวดพอ
เดี๋ยว
เอ
ไอ้สัส
อย่าด่าลุงเอเลยค่ะ ทุกวันนี้ลุงก็น่าสงสารพอแล้ว
เออ ใช่
ดูหน้ามันสิแค่นี้ก็โง่พอแล้ว
เดี๋ยว
ชอบดูลุงมากครับ รักนะครับลุงเอ
เดี๋ยวครับขอบคุณครับเดี๋ยวแป๊บนึงน้องแป๊บนึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตาย
ลุงเอครับมีคนบอกว่าผมเป็นมิตรแสดงว่าผมมีเมียชื่อนุชมีลูกชื่อเอหรอครับ
ครับ
มาดริดมาดริดไปอยู่เรอัลมาดริดก่อนนะ
น้อง
Lung-Aครับ ขอกำลังมอจอหน่อยครับ
ครับ
พรุ่งนี้ผมให้คีโมวันแรกตื่นเต้นและกลัวมากครับ รักนะครับ
เฮ้ยเป็นกำลังใจให้นะครับน้องเป็นกำลังใจให้นะครับ
Lung-A ครางชื่อพี่บอยหน่อยครับ
พี่บอยเป็นกำลังใจให้นะครับตียังไงวะไอสัตว์กูตีไม่โดนเลยเฮีย
ลุงเยครับม้ากับลาอะไรเร็วกว่ากันครับ
ครับ
ทิกกิตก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 ทิกกิตอกลากินม้า
ม้ากับลาอะไรเกี่ยวกับกัน ต้องเปลี่ยนเสื้อ ต้องเปลี่ยนเสื้อก่อนตีอ๋อ
ลุงพอรู้เหตุผลแล้วเสียใจด้วยกับทีมงานเป็ด ไอ้อ้วนไอ้โง่
เข้าใจละกูเข้าใจละอ่ะเดี๋ยวกูตีเก่งอุ้ย
ลุงลองหันซ้ายหันขวา
ใครตายอ่ะ
เชื่องดีจัง ห้องห้อง
เอาพี่ตายอีกแล้ว
ลุงครับ ผมชอบลุงจนเป็นติ่งเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ติ่งแนทติ่งแนทติ่งแนทเออ
แปลว่าอะไรวะ ขออ่านหน่อย
สวัสดีค่ะ Lung-A หล่อมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากติดต่องานแต่ง
เฮ้ยจริงเหรอ ไม่เดี๋ยวลุงเอลองกับพี่กายเดี๋ยวลุงเอลองกับพี่กายลุงเอลองกับพี่กาย
รักลุง
แป๊บนึงนะ
พูดมาก
มึงเลยพูดมากไอ้เหี้ยเอเข้าใจแล้วเอเข้าใจแล้วจริงไอ้สาระเลย
รักลุงเอนะครับ ชอบดูมากอยู่ต่อไปนานๆนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ขอบคุณมากครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนุชมิตร
เอาพี่กายอยู่ไหนอะ
สภาวะไร้สติ แต่มีสตังเอาไล่อยู่มีสตังแต่สุดจะรั้งดันไร้สมอง
ไอ้เหี้ย
หน้าตาก็ไม่อยากมองสายล่อฟ้า
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งตกตึกตายกูว่าเดี๋ยว
เขาก็ไม่ยอมคอผมเหนื่อยมากครับ
เฮ้ย
บอกโบนัสให้หน่อยว่าฟลุกชอบนะครับ
โบนัสพวกชอบ
หยุดยกมือขึ้นคุณมีหมายจับ ผมขอจับกุมคุณในข้อหา
ครับบินขึ้นไปกด3คลิกขวาแล้วกด 2 ตีเข้าใจละบินขึ้นไปกด3คลิกขวากด2เตรียมค้อนแล้วก็ตีอย่างนี้
Hello I love you
อย่างนี้
ลุงเอ
มันต้องใช้เลข
จงกรหรือจงกลมครับ
จงกรมไม่ใช่จงกรครับกด1ก่อนเพื่อบิน
ลุงไม่เหมาะกับคำว่าผู้เล่นฟ้าประทานหรอกครับลุงเหมาะกับเหลืองประทานมากกว่าเสียบส
ทำไมอ่ะ เนี่ย กี ด1 ไม่ใช่เหรอ ต้องเล็งแบบเมื่อกี้ป่ะ
ลุงเขาหนูเจ็บแผลอะคะต่อให้หน่อยค่ะนั่นแหละครับป้อมบ้านขามเรามีบริการนี้แต่งตัวหล่อมากเลยค่ะสู้ๆนะคะลุงเอนักรบเกรดซี
ขา เป็นอะไรอ่ะ อย่าเพิ่ง ขอบคุณมากค่ะมึงนั่นแหละนักรบเกรดซีอย่าไปฟังไอ้เป็ดมากน้อง
นั่ง20ครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 17 18 19 20
จงคือก็ ผมว่า อีว่าผมคือ สาระครับที่แอฟริกายุงบินหรือเดินครับ
ครับ ยุงบินครับอ๋อใช้พูดในการเล็ง
ถ้าใส่ไฟแอสเปก2กับวินเบิร์ส3จะคมกว่านี้ลุง
นี่ไงไฟเอฟเฟกใส่แล้วนี่ไงไฟเอฟเฟกลุงเอใส่แล้วน้องใจละ
ให้ไทยกระดานอะไรหูตึง
กระดานอะไรวะกระดานทาซอ
กระดานแพทองทอกระดอแพทองทาน
กูไม่เล่นกับมึงนะ เข้าใจแล้ว
นี้จงกรใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่าละเห็นแล้วรู้เลยจงกระเบนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกระเบนจำเหลืองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฮัมอินเดียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอินเดียสายลับ
ไม่ใช่จงกระเบนครับ
ตอนแรกผมคิดว่าเป็นหนังสือให้เขาอ่านสรุปแล้วผมเป็นที่คั่นหนังสือเพื่อคั่นเวลาเขา
เฮ้ยเดี๋ยว
แทนที่เธอจะเลือกหายใจแต่กลับเลือกหายไปจากเราแทน
เดี๋ยวนะ
ท่อเทพเจ้าอ้วน
ไอ้เฮีย ไง
ใครถาม
ไม่ได้มีใครถามน้องแป๊บหนึ่งนะตั้งวะ
ปัญญาอ่อน โลกนี้มันยากจังเลยผมดูลุงแล้วมีความรู้สึกหนึ่งที่ไม่ได้รู้สึกมานานเลย
สูงไปเหรอ รู้สึกอะไรอ่ะ
ขยะแขยง
เนี่ย
ผมถามแฟนว่าผมเคยทำให้ร้องไห้ไหมแฟนตอบว่าไม่ขนาดมีอะไรกันเขายังไม่ร้องเลยผมต้องทำไง
เฮ้ยเดี๋ยว
หมายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยามาซากิจงเอ
น้องมึงใจเย็นๆดิไอ้เหี้ยทอมันร่างเด็กอยู่อ๋อลุงเอสลับเกาะไวไป
ทานา ลุงเอครับงงอดี5
ครับ
5 5ลุงขนมนา
โอ้ยกูลืมกดพูดตอนมันลิงอ่ะ
โอคีเลยนะไองัว
ไม่ใช่ครับแป๊บนึง
ลุงครับไม่ทราบว่าตอนที่ท่านพ่อโอดินส่งค้อนมาให้ท่านไม่ได้ส่งคู่มือใช้งานมาให้หรอครับ
ใช่ครับแป๊บนึงเวเข้าใจอยู่แต่ว่ามันยัง
ทรงนี้ไม่ไหวไม่ไหว
เมื่อกี้ทันแล้วนะประมาณนี้เมื่อกี้ทันแล้วนะครับแต่ลุงเอยังไม่ได้กดตีเพราะลุงเอยังซ้อมอยู่เมื่อกี้ได้แล้วแต่ลุงเอไม่อยากตีก่อนเดี๋ยวทีนี้จะตีแล้วนะ
บอกครับ อยากเป็นเทพแต่เป็นได้แค่แมลงวัน
เมื่อกี้ได้แล้วใช่ไหมเมื่อกี้ได้แล้ว
หน้าหนังหี
มึงนั่นแหละไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับ ลุงครับผมเป็นซึมเศร้าตอนนี้ผมเครียดมากผมอยากอยู่คนเดียวลุงช่วยออกไปก่อนได้ไหมครับ
ครับ เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งน้องแป๊บนึงลุงเอฝึกหัดบินอยู่ครับตามสี่
LOON ปังกูนาพลุขึ้นฟ้าจากนั้นพลุเข้าหาคนตอนไกลถึงค่อยเปลี่ยนกรอดแล้วตีทำเร็วๆรับเลี้ยงตะภาพน้ำไหม
ประมาณนี้แต่กูตีไม่โดน ประมาณนี้ทีเริ่มสลับทันแล้วนะใช่ไหม
เล่นไม่เป็นก็เอา
สลับทันแล้วใช่ไหม
เห็นลุงเอแล้วอยากแต่งเลยค่ะแต่งหน้าศพ
เฮ้ย
เพราะทำตัวแบบนี้ไงครับเท้นเลยหนีไปมาดริด
เฮ้ยกูกดผิดเดี๋ยวกูกดผิด
ลุงเอเงยหน้าหน่อยค่ะ อือหือขนาดเงยหน้าร่องคางยังชัดเลยค่ะ
อุ้ยกดลืม กดอีกอ๋อกูรู้แล้วอีกอย่างหนึ่ง
บอกรักพี่เซฟหน่อยครับ
คือตอนเราขึ้นรักพี่เซฟนะครับตอนเราขึ้นไปอยู่ข้างบนน่ะเราอย่าไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องรีบถูกไหมเพราะตัวมันลอยอยู่
อะไรเศร้าที่สุดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลย
เข้าใจแล้ว คือกู ไปรีบ
อเล็กซานเดอร์อาร์โน leave ลิเวอร์พูล
ตอนเราลอยอ่ะ
and go to เรอัลมาดริด
ตอนเราลอยอ่ะเราไม่ต้องทำอะไรก่อนเล็งก่อนไม่ใจเย็นๆแล้วเล็งถูกต้องไหม
เบียวหัวจัด
ตอนเราขึ้นไปอ่ะตัวมันลอยอยู่แล้วเราก็แค่เล็งผู้แล้วเราค่อยสลับตอนผู้มันพุ่ง
ลุงลืมไปต่อยกับ
มันก็เลยแบบไม่ทัน
กูเห็นมุงบอกเข้าใจหลายรอบและแค่กดบินมุงยังกดไม่คล่องเลยอายกายหงิดไหมครับถามจริง ลุงเอครับยิ่งตกลงมาสูงตอนตีจะยิ่งแรงครับ
ครับ ได้ครับต้องฝึกนิดนึงมันต้องฝึกนิดนึงเนี่ยตอนเราลงไปมันจะมีเวลาให้เราลอยตัวอยู่ อย่างนี้
ลุงเอครับบอกจารุวิทย์กอให้หน่อยครับว่าอย่าเบลอให้มากเดี๋ยวโดนหลังเอ้ยหลังแหลมครับ
ครับ เดี๋ยวลุงเอใช้สมาธิแป๊บนึงน้องลุงเอใช้สมาธิลอง
เอไม่ใช่ทอร่างเด็กเอคือทอร่างงัว สภาพทอแบบนี้กูว่าเป็นได้แค่ตัวถ่วงอเวนเจอร์เผลอเผลออเวนเจอร์เขายังไม่รักทอร่างบวมน้ำ
ไม่ใช่ครับ มึงอย่าเพิ่งพูดก่อนนี้น้อง
ลุงเอครับเบียวทอแต่ทำได้แค่ทอกระดอกไอเอี้ยหยดแม่ม
เดี๋ยว
เอแอไลจะตีเขาตายโม่งโลกแทน
ไม่ใช่หม่งโลกครับลุงเอสลับปีกยังไม่ถนัดไงน้องลุงเอไม่ค่อยบินบ่อยไงปกติ
มือลุงดูสั่นๆนะครับอาการหิวรีลองจิบสักเป๊กไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ลุงเอครับเข้าใจหลายรอบแล้วครับไองัว
ครับ ประมาณนี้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 
ลุงเอทำไมไม่ปรึกษานกแสกอะครับเรื่องการบินนกแสกช่วยลุงได้แงแงนอนอนอ
ได้ครับแป๊บนึง พระเอกมักจะไม่เก่งตอนแรกน้องโอ้ยกดผิดลืมกดไอ้นี่พระเอกมันแรกๆพระเอกอ่ะมึงเคยเห็นนารูโตะอยู่ดีๆฝึกครั้งแรกเก่งไหมนารูโตะมักไม่เก่งนะพระเอกอ่ะ กลัวพระเอก
ตัวอย่างลุงเอจูดี้เล็ก
มา รอบนี้แหละพระเอกจะเป็นจูนินให้ได้จะเป็นจูนิน รอบนี้ได้เวลาใช้พลังจูนินแล้วน้อง
อย่าให้มีครั้งที่97บาท
ครับ
เฉียบเฉียบไม่ทะลุร้อยใช้ไม่เป็นรู้ละละรู้ละละรู้พ่อง 55
ขอบ คุณมากครับแป๊บนึง เดี๋ยว เป็นกำลังใจพระเอกหน่อยเป็นกำลังใจพระเอกหน่อยพระเอกจะบินแล้ว3 4ว้าว
กระบือ ดูลุงเอละนึกถึงวงไม้
ทำไมอ่ะ
เข้าใจแต่ทำไม่ได้ไอ้เหี้ย ตัวตุ่นหัดบิน มีวิธีอยู่ง่ายๆ1 บาทยกนิ้ว
กูกำลังสอบจูนินอยู่น้อง
ทฤษฎีอย่างเยอะปฏิบัติอย่างเฮีย
ใจเย็นๆกูสอบจูนินอยู่น้องเนี่ยอันนี้คือคาคาชิเนี่ยฝึกจูนินให้กูอยู่
โมเย็ดมา
มึงไงโมยัดมา
กายหงิดหาคอน20 ชั่วโมงส่วนลุงเองฝึกใช้คอน20 ชั่วโมง คลิปเดินเซ็นทรัลผมตอนเปิดฮาแลนด์โชว์ไทม์ใกล้ได้ยังครับ
โอ้โหไอสัตว์
มอย
อ๋อกูไม่ได้เล็งผู้อีเหี้ยกูต้องเล็งผู้ที่ตัวคนเลย ใจรู้นะคาคาชินั่งดูกูแล้วหัวเราะใหญ่เนี่ยแม่ง3 4
งัวก็คืองัวนะคะลุงจะแกล้งเป็นแพะมันก็ไม่ได้นะคะ กรุเห็นบอกแปบนึ่งตั้งแต่เมื่อแล้วตอนนี้ยังแปบอีกหรอเหยียดแม่เป็นกำลังใจให้นะรอผมแปบอาบน้ำกินข้าวล้างรถตัดผมเลี้ยงลูกแปบนะไอเยี่ยน่าจะพอดีกัน
ตอนมันลงมันเร็วอ่ะน้อง น่ะ ครับ ได้ครับ
แก่แล้วเล่นไรแบบนี้ไม่ได้หรอกครับกลับไปใช้ดาบกับขวานเถอะอันนี้เซียนเขาเล่นกัน
ได้ โอ้โห แม่งหมิ่นประมาทกูจัดไอ้เหี้ยหมิ่นประมาทกูเหรอ
วันนี้เอจะบินได้ก่อนจะเป็นพญาฟินิกซ์กะต้องเป็นไก่ทอดหาดใหญ่ก่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูเป็นนกอินทรีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่าท้อ
มึงหมิ่นประมาทกูเหรอ มึงหมิ่นประมาทกูเหรอไอ้เหี้ย
เอาฟังนะเก็บผู้ไว้บินหนีเถอะไอทิศ
ครับ มึงรอดูมึงอย่าเป็นประมาทกูน้อง
มีแต่เลื่อย
ตีไม่โดนนี่เหี้ยอ๋ออย่าตรงๆอ๋อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไอ้เหี้ยมึงเป็นกำลังใจให้จูนินกูอย่างกูหน่อย
เอสุ ลุงเอครับนักรบอาจจะมี ขนาดถ้าตีเป้าเคลื่อนที่น่าจะไม่มีหวัง
มึงแรกๆน้องมันแรกๆไอ้เหี้ยกูฝึกใช้อยู่น้องใจเย็นดิ
ลุงเอชอบกินนรีและขึ้นอย่างหงลงอย่างนกเป็ดน้ำปีกหัก
กูสอบจูนินอยู่เนี่ย ไม่ใช่ลงอย่างหงน้อง แม่งเอฟยืนมองกูอย่างเลือดเย็น
แจกสูตรวิธีบินง่ายๆครับไม่ต้องใช้พลุด้วย
ครับ ทำไงวะ
เปิดคุกอวยเลยครับบินแน่ละเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูเป็นนกอินทรี
น้อง มันคนละบินกันนี่เฮียไม่เอาบินอย่างนั้นดี
กายหา20ชั่วโมงฝึก10นาทีเอหา10นาทีฝึก20ชั่วโมงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอทพทอ
เดี๋ยวมึงรอดูนะแต่ถ้าว่ากูทำได้นะมันตึงนะ
บินไม่
จะสอบจูนินได้แล้วกายมันก็เอาตัวมายืนทิ้งไว้อย่างเงี้ยมึงเอจะไปลองกับลังโจรไงน้องพอทำได้แล้วอ่ะ3 4พลเรือน
ลุงเอสู้ๆนะคะลุงเอทำได้อยู่แล้ว
แต่กูแค่ตีไม่โดนแค่กูตีไม่โดนแต่แค่กูตีไม่โดนนะอันนี้เริ่มเร็วแล้วนะเอเนเน่อีควาย
ด่าเน
แค่กูตีไม่โดนนะ ช็อตเมื่อกี้นะแค่กูตีไม่โดน แค่กูตีไม่โดนแค่กูตีไม่โดน
ลุงครับโอนอะไรน่ากลัวมากสุดติ๊กตอกอิกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกดอนเซฟ3ลูกเป็ดแดงตกรอบแอร์มายมกมายมก
ไอ้เหี้ย กูติดนิสัยชอบโฉบลงตรงๆอ่ะแม่งกูจีหัดบินครับเกาะมันอยู่เยอะอยู่น้องเป็นกำลังใจในการสอบจูนินให้พี่ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการสอบจูนินของลุงเอด้วยนะครับตอนนี้ลุงเอมาสอบจูโดไม่ใช่จูนินนะครับกูติดนิสัยชอบดงดิ่ง
มะ ก็คือ
เอฟยืนเอฟยืน นิดเดียวไอ้เหี้ยเอ้ยกูทำยังไงไม่กูดิ่งวะน้องเกือบแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนน้องแป๊บนึงแป๊บนึงมันไม่หมดตายหรอกมันนายดูอยู่หรือเปล่า ตอนกูลงอ่ะกูยังไม่แม่นไงน้องตอนนี้ลงอ่ะ โอ้โหแม่งรู้ละมันต้องบินไปเฉียงแล้วไปเล็งปุ๊บก็บินจุดพลุบินตรงแล้วเปลี่ยนอาวุธ ต้องบินอย่าบินเหนือหัวเขาถ้าบินเหนือหัวเล็งยาก
พี่ครับเทรนอะไรตอนนี้ดังมากสุดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเทรนอเล็กซานเดอร์อาโนทูเรียลมาดริด
ครับ เนี่ยประมาณนี้มันหยิบช้าเหรอต้องรอชาร์จอาวุธใกล้ละใกล้ละใกล้ละใกล้เคียงแล้วน้องใกล้เคียงละเหมือนกูหัดขับรถเลยสัตว์ตอนนี้กูมี feel เหมือนกูหัดขับรถอะ ทำไมกูเล็งไม่ถึงวะไอ้เหี้ยอ๋อ Lung-A สูงไปใช่ไหมตอนลงอ่ะตอนลง Lung-A สูงไป มันก็เลยกลายเป็นง้างนานแล้วก็แบบออกไก่หน่อยจะตายแล้วไอ้เหี้ยประมาณนี้ประมาณนี้ใกล้หรือยังหาอาหารก่อน
ชักว้าวครับลุงหายดิ่งแน่
น้องคนละดิ่งครับน้องมึงอยากตังไรดี
Lung-A เทพเจ้าแห่งการโหม่งโลกบุตรแห่งตามิตร
มึงให้กำลังใจกูดิน้องกดไลค์หน่อยครับน้อง
ต้อง
กูต้องได้น้องพระเอกมันมึงเคยเห็นมาเวลาพระเอกมันทำเรื่องราวอะไรก็ตามอ่ะพระเอกอ่ะมันจะแบบอุ้ยทำไมฉันทำไม่ได้วะ ทำไมฉันไม่เก่งพอหรือไงเก่งหรือไงแต่สุดท้ายพอพระเอกทำได้พระเอกเก่งไปเลยอ่ะ
ลุงอยาก
นั่นแหละ
ทั้งกรรมการคู่ซ้อมคู่ฝึกแถมให้กำลังใจ
มันไกลไป
ใกล้ละลับผู้เล่นแล้วเปลี่ยนเป็นเกราะแล้วตีให้โดนครับ
ไกล นิดเดียวแล้วนิดเดียวแล้ว
พระเอก ฝากบอกเพื่อนผมหน่อยว่าน้องเยิ้มทาเจินกะฮุก เมืองเปลี่ยนเป็นเกราะเร็วเกินมันจะไม่พุ่งต่อลองตีแบบไม่เปลี่ยนให้เข้ามือก่อนก็ได้ขวย ลุงขึ้นสูงครับจะได้มีเวลาเล็งเยอะแล้วก็อย่างเปลือยนปีกเร็วไป แป๊บหนึ่งนะน้องนะแป๊บหนึ่งนะน้องมึงคุยกับใครวะไอข้อพับหมามึงอะแหละ
มึงนั่นแหละ
ไอฮีเอเอต้องแยกให้ออกระหว่างพระเอกกับตัวประกอบนะครับ
เอา ครับ
คิดว่าอย่าหลังน่าจะเหมาะกว่านะ ไอ้ยา
ไม่เริ่มได้แล้วเริ่มเล็งถูกแล้วน้องแป๊บนึงแม่ลองเปลี่ยนก่อน
ปล่อยมัน
หนึ่ง Lung-A พุ่งไกลเกินรู้แล้วตอน Lung-A เข้าชาร์จอ่ะ
Lung-A เคยไหมครับหนีโจรที่จะมารัดคอเราแต่โจรกลัวเลือดเลยควักมีดปาดคอตัวเองเพื่อเอาตัวรอด
ครับ ไม่เคยครับ
ของจริงเป้าอยู่ไม่นิ่งนะลุง
แต่กูแล้วฝึกนิ้วอยู่ดีน้องมึงใจเย็นดี
สวัสดีครับลุงอยากติดต่องานครับ
ครับติดต่องานอะไรอ่ะ
ไม่ทราบว่าจัดวันไหนครับงานศพตามิตรกับยายนุชอะครับ
งานอะไรวะ ไปพ่อมึงเถอะติดต่ออะไรงั้นน่ะ
รีแฟลกวัยชราแขนขาอ่อนแรงกาจะบู้เลยทนดูงัว
กูยังตอนกูเล็งกูแบบรีบไปหน่อยกูลนไปหน่อย
พวก
แป๊บนึงน้องตอนเล็งกูรีบกูรีบไปหน่อยกูลนไปหน่อยตอนเล็งอ่ะกูเล็งไปหน่อย
อ้าง โดดก็โดดในเกมทำไมมาเสื่อมที่เข่าเรานะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเข่าเสื่อม
ไม่ได้เข่าเสื่อมครับใกล้แล้ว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 น้อง
ไอ อย่างที่ Lung-A พูดว่าพระเอกจะกากในช่วงแรกแถบทุกเรื่องแต่มีเรื่องแรกที่พระเอกโง่จนจบ
วางเป้านิ่งๆ
กายหา20ชั่วโมงฝึก10นาทีมุงหา10นาทีฝึก20ชั่วโมง
ชิบหาย
I love my job I แล้วคนยืนท้อกว่า
เอา กาย
ฝึกอยู่เดี๋ยวกายก็โหด
ไอ้กาย ของกูหมดเลยกายไอ้กายเฮีย
พ่อน่าจะบินยนจบไลฟ์ไอเว่น
เฮียกายกูพิมพ์อยู่
ลุงครับตั้งใจฟังพอพลุบินขึ้นอย่าเพิ่งรีบเล็งรอมันชะลอก่อนแล้วค่อยเล็งพุ่งลงสลับของทุบ
ไอ้เหี้ย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความพยายามอยู่ไหนใครจะรู้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอู้หูหล่อจังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมมแทบตายควายเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ยของกูหมดเลยน้อง
เอาเรื่อยเฉือนท้องไส้ไหลเลือดสาดเรื่อยเฉือนหัวลูกตาหลุดน้ำหนองระเบิดศพขาขึ้น
ไอ้เหี้ยก็ โอ้โห หมดตัวเลยของกูอย่างตึงเลยไอ้เหี้ย หมดเลย